ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า เอ่อซินแสหมิงถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีสัปดาห์หนึ่งทีเดียวของชาวลัคนาราศีมีน ดาวหลายดวงไปชุมนุมอยู่ในเรือนการเงินนะครับ หลายดวงของผมนี่ก็คือตั้งห้าดวง แล้วก็ยังมีดาวพฤหัสอีกหนึ่งดวงที่ทับลัคนาราศีมีนได้เกษตราธิบดี ได้ปัญจมหาบุรุษโยคและดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีมีนด้วย โดยแท้เลยนะครับ ดาวพฤหัสยังมาจากเรือนกัมมะมาทับลัคนาแสดงว่า ชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีมีนจะมีความสำเร็จและความโชคดีรอบด้าน ความสำเร็จและความโชคดีรอบด้านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน การงานก็จะมีความก้าวหน้าไปในทิศทางที่น่าพึงพอใจ วันจันทร์เป็นวันที่ดีของชาวลัคนาราศีมีน โดยเฉพาะมีนที่เป็นเพศหญิงนะครับ จะมีโชคดี จากการติดต่อหรือการประสานงานต่างๆที่เอื้อประโยชน์ให้กับ ชาวลัคนาราศีมีน วันอังคารอาจจะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดเล็กน้อย ไม่ค่อยสบายใจเล็กน้อย วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ สี่วันนี้ดีตลอด ดีในเงื่อนไขที่ว่าการเงินการทองก็ดี ส่งผลดี และคุณก็ยังจะมีความกระตือรือร้นต่างๆในเรื่องของงานเป็นอย่างมาก มีความกระตือรือร้นที่ทำให้งานมันสำเร็จได้โดยง่าย หรืออะไรที่มันเป็นเรื่องยาก คุณก็ทำให้มันง่าย ทำให้มันสำเร็จได้โดยง่าย ถือเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากของชาวลัคนาราศีมีน วันอาทิตย์ก็ยังดีต่อเนื่อง ฉะนั้นถ้าชาวลัคนาราศีมีนได้รับชมรับฟังแสหมิงพยากรณ์ตรงนี้ นะครับ คุณตั้งใจทำสิ่งใดอยากจะทำอะไรหรือมีอะไรที่ทำไปแล้วครึ่งหนึ่ง ขอให้ดำเนินต่อไปความสำเร็จต่างๆรออยู่และเป็นความสำเร็จที่อยู่ในเงื่อนไขที่คุณเองนั้นแฮปปี้กับมันอย่างมากทีเดียวนะครับ ดาวไปไปไปอยู่ในเรือนการเงินหลายดวงมันก็เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่บอกว่าคุณจะมีเงินเข้ามาหลายทาง แต่ก็นั่นแหละครับมันก็มีรายจ่ายเบี้ยบ้ายรายทางออกไปด้วยชาวลัคนาราศีมีนในสัปดาห์หน้าจะเป็นนักช็อปตัวยง นัก F ตัวยง F นู่น F นี่เสื้อผ้าหรืออะไรต่างๆที่คุณอยากได้ แล้วก็แน่นอนที่สุดครับมันก็ทำให้คุณต้องจ่ายตังค์ออกไป ก็ถือว่าเป็นการใช้จ่ายที่ได้ของกลับมาไม่ได้เสียเปล่าในเรื่องการเงินการทองนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักผมคงให้คำนิยามกับชาวลัคนาราศีมีนแบบนี้ว่า คุณนะครับที่ยังโสดอยู่จะเจอคนมีฐานะมาชอบพอและยิ่งถ้าเกิดเขาเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล นะครับจะยิ่งดีมากหรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็จะยิ่งดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีมีนตามเงื่อนไขของดวงดาวที่ซินแสหมิงพยากรณ์ให้ฟังตรงนี้ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วคู่จะนำโชคดีในเรื่องของการเงินการทองมาให้แต่ก็มีวงเล็บไว้ว่าระวังนิดนึงระวังจะมีปากเสียง พูดจาไม่ดีใส่กัน เหตุมาจากเรื่องของโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กอาจจะเป็นความหึง ความไม่พอใจหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเป็นอะไรที่เล็กๆน้อยๆครับไม่ได้ซีเรียสแต่ว่า มีน นะครับจะหงุดหงิดเกี่ยวกับพฤติกรรมการเล่นโซเชียลอะไรบางอย่างของคู่ครองหรือคนรักของคุณ นะครับหรือมีความระแวงมีความไม่สบายใจอะไรจุกจิกประมาณนี้แหละไม่ได้เป็นอะไรใหญ่โตแต่มันหงุดหงิดจุกจิกมันมีความรู้สึกไม่ค่อยพึงพอใจนะแต่ภาพโดยรวมถือว่าคู่ครองยังให้การเกื้อหนุนซึ่งกันและกันดีอยู่โชคดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี